นี่เป็น
สวัสดีครับ หัวหงอกออกไปเที่ยว พบกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทางภาคอีสาน นครราชสีมาโคราชลำตะคอง เรากำลังเดินทางอยู่สู่เส้นทางเขายายเที่ยงครับ วันนี้เราจะไปนอนกันที่เขายายเที่ยง ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นหมอกกันหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่น่าจะลมแรงเนาะ อยู่ช่วงใกล้ๆกับแนวกังหัน รถเริ่มเข้ามาเยอะครับไม่รู้จะจะมาทันได้จอง อี ซี เขาหรือเปล่า โอเคไปครับ
อ๋อ ถนนชันหน่อยนะคะ ทางขึ้น แต่ถ้าเราผ่าน แม่ฮ่องสอนมาแล้วที่นี่จิ๊บจิ๊บ
ลูกโป่งเหรอ แถวที่มีเซเว่นเลย
อ่าทางนี้มีสิบเอ็ด อ่าเลี้ยวขวา ไล่อาขุไร่ชา บ้านภูชมดาว ว้าว มันคือลมพายุลมพายุไง ลมแรง เอส เอ็น บี Park นี่ก็เคยได้ยินนะ ที่ว่าลมมันแรงๆอ่ะ นี่ไงไร่อุไรชา
เอ๊ะ
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดินไปได้
เออเดินไปได้ วินฮิลคาเฟ่โอ้โห เย็นนะ อันนี้วินฮิลคาเฟ่นะคะ แต่ว่าเราไปไร่อุไรชา เขานี่อันนั้นก็เป็นแคมปิ้งเหมือนกัน
ตอนนี้เรียน
เออ สวยอยู่
เลยทีเดียวครับ
อ๋อร้านกันเลยทีเดียว ถึงแล้วนะ ว้าว สวยมากเลย
จอดงานกันเลยทีเดียว
เออ เจ๋งอ่ะ เจ๋งดูดิ ว้าว
จอดไปก่อนไหมครับเดี๋ยวเรากำลังหาว่าเราจะจอดยังไงตรงไหนดี
ที่นี่ที่ไหน
ที่ที่ไร่
อุไรชา
เขาเที่ยง เดี๋ยวเราจะจอดกันตรงนี้ครับ
อ่า
เราก็จะ
เห็นวิว อันนี้จะเป็นวิวเขายายเที่ยง ว้าว สวยมาก สวยอยู่
ไม่ว่ากัน หาพวกนี้เลยตอนนี้ ส่งแฟนมาที่บ้านเลยที่ ได้เวลากินข้าวแล้วหิวกับข้าวเสร็จแล้ว ทำ กับข้าวเสร็จ ตอนนี้ก็ หกโมงเจ็ดนาทีครับ กินข้าวกัน นี้ มีสเต็ก แล้วก็มี ไก่
นี่ประสบความสำเร็จ
แกงจืด ใช่สเต็กครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จ ทำครั้งครั้งที่สามปกติ ไม่ไม่มาสองครั้ง คราวนี้ก็เลยซื้อสเต็กมาอย่างเดียวเลยสำหรับผม ถ้าทำไม่แล้วก็คือไม่ได้กินแล้ว วัดใจวัดใจ ปรากฏว่าไม่ดีไม่ แต่รสชาติจะเป็นไงไม่รู้เพราะว่า วันสำเร็จ
อืม
อืม
อร่อยไหม
ได้ครับ มันไม่ก็เนื้อ ครับ ได้มากครับ มีข้าวหิวข้าวนะ ไม่ได้ข้าว
ถ้าไม่กินเดี๋ยวจะหิว ต้องกินซะหน่อย ว่า
โอ้ย
ตรงนี้เราอยู่ที่เขายายเที่ยง
อ่าตอนนี้เราขายเที่ยงครับ
ขึ้นชื่อว่าลมแรงมาก
ปิดกันได้ เดี๋ยวแล้ว ถึงแล้วนะครับ
เบา
ก็ เมื่อ ตอนเย็น กลางทาง กะว่า นักท่องเที่ยวกลางทางสวยงาม ปรากฏว่าผู้ประสบภัยครับ
ค่ะ
เสาหัก เอาหักเอาเสามาที่หักนั่นแหละ ที่แนวเขาอ่ะ หัก หักเลย นี่ต้องเปลี่ยนแผนกลางใหม่ แรงมากเราไม่รู้คืนนี้จะแรงขนาดไหนตึกดึก
มันจะพังหรือเปล่า
อืม ก็มี บางคนถามนะครับว่าทำไม สองคนถึง มาเที่ยวกันแบบนี้ ไม่ไปนอนโรงแรมสบายๆจริงๆผมชอบ ชอบเที่ยวต่างประเทศครับ อยากไปเที่ยวต่างประเทศชอบเครื่องบิน แต่ปัญหาคือไม่มีตังค์ ก็เลยต้องมาแบบนี้ครับ แต่ก็มีความสุข ถ้ามีตังค์ผมขึ้นเครื่องบินไป ไปญี่ปุ่นแล้วไปรอบโลกแล้ว อยู่นอนโรงแรมคืนละห้าแสนอะ แบบเขาอะแต่ไม่มีไงเราก็เลยมานอนคืนละร้อย
อร่อยมาก
ดีมากเลยครับ
โอเคกินข้าวกัน
อาการ เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวครับเดี๋ยวเจอกัน
วันนี้เราเหมาลานนะคะ วันนี้เราเหมาลาน บรรยากาศดีมาก ข้างหน้าจะเป็นวิวลำตะคอง อยู่ลำตะคองนะคะ อ่า
ตอนนี้เราอยู่แค่ตรงนี้นะครับ โอ้ลมดีมากเลยเรานอนในรถนะครับ แล้วก็วิวของเราก็จะเป็น ด้านนู้น วิว ตรงนี้ก็คือ
น่าจะเป็นถนนเส้นลำตะคอง
ใช่ตรงนี้ที่นอนอยู่เป็นหน้าผา
นะผ่า
จะลงดูข้างล่าง ดูชม
ไม่อยากดูเลย
ผาตรงนี้เนี่ย มันมืด ใครมาที่นี่ก็ต้อง เอ่อคุณมาถึง ตอนที่มันสว่างอยู่นะเพราะว่ามันจอดรถจอดอะไรแล้วก็ ต้องเอา ผีลงมาให้ดีนะครับก็ ผมก็ว่าตอน ตอน ห้าโมงเย็นยี่สิบสี่องศา ตรงนี้ยังไม่ โอ้ยโอ้ยไปดูตรงนี้ดิ เต็นท์เราจะอยู่รอดไหมนี่ ดูลมเต็นท์เราจะอยู่รอดไหมขอใจเที่ยง
เขายายเที่ยงขึ้นชื่อ
โอ้
อยู่สิเราเป็นวิศวกร ยกเยกยกเยก เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิก่อนนะวันนี้ตอนนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้ หกโมงสิบห้านาที
โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดู
โอ้เต็นท์หมดน้ำมาก โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่แน่ใจว่าที่มานี่เป็น ท่องเที่ยวหรือเปล่า ถ้ามาก็ยินดีครับแต่ถ้าไม่มาก็แต่ว่าคืนนี้เราเหมาลาน
เราเมาละ ค่าที่พักเป็นไง
ที่พักก็คนละเท่าไหร่
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
น้ำแข็งฟรี
แขกฟรี รวมรวมค่ารถแล้วนะครับ
อืม
ยี่สิบองศา
ว้าว กี่โมง
หกโมงสิบห้านาที
สิบห้ายี่สิบสี่
โอ้ยอยู่รอดไหมของเราคืนนี้เราจะอยู่รอดไหม
โอ้ย
อ้าวครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถ เนื่องจาก เป็นผู้ประสบภัย ลมแรงมาก หาที่กลางไว้พุบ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 แต่ว่า คิดว่าน่าจะอยู่นะ ปัญหาที่ขึ้นมาบนรถเพราะฝนลง เมื่อกี้ฝนลง ก็เลยขึ้นมาบนรถขึ้นมานอนเล่นบนรถ นี้อ่าฝนหายไปแล้ว แต่ไม่รู้จะลงอีกหรือเปล่า อากาศดีครับตอนนี้ยี่สิบองศา
สิบแปด
สิบแปดแล้วเหรอ
อืม เวลากี่โมง
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สองทุ่มพอดี
สองทุ่มสิบแปดองศา
ครับ
ฝนโปรยปราย
เดี๋ยวเราดูต้องดูตอนสี่ทุ่ม ว่าลมจะแรงแค่ไหนเพราะว่า เขาบอกว่าสี่ทุ่มมันจะรู้ถ้าลมแรงก็ ถ้าสี่ทุ่มก็จะยาวจนเช้าเลย ก็ต้องมาดูว่า tarp เราจะทนอยู่ได้ไหม เพราะว่าเสาเราหักแล้วท่อนหนึ่ง
ให้ดูดิดูบรรยากาศข้างนอก
เปิดตัวไว้นะ
อืม
เปิดไฟให้
ฮะ อืม โอเค
โอเคเดี๋ยว ค่อยอัปเดตสถานการณ์ทีนึงครับเดี๋ยวรอลุ้นฝนอยู่ว่าจะลงหนักไหม
ถ้าฝนตกหนัก พรุ่งนี้ก็เจอน้องหมอกแน่
<laughs>
กับ tarp เราจะพังหรือเปล่า <laughs> โอเค
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เจอกัน
บาย เขายายเที่ยงมันร้าย หุงข้าวแล้วกินไม่ได้ลมแรงจัด <laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรกินเจอข้างล่างครับ
Go go.
อ่าเราก็ เริ่มออกมาแล้วครับ เนื่องจาก เที่ยงมันร้ายอุณหภูมิอุณหภูมิ ตอนนี้เวลา แปดโมงห้าสิบสามนาที แปดถึงเก้าองศา
เมื่อคืนเท่าไหร่ เมื่อคืนสิบหก
เมื่อคืนสิบ สิบหกสิบห้า
เออ สิบห้า
ลมแรงมาก
ลมแรงมาก
หุงข้าวเสร็จ ทอดไข่เสร็จ ชงกาแฟเสร็จ ทุกอย่างเสร็จหมด ลมแรงมากกินไม่ได้
มีแต่ฝุ่น
เก้าอี้ปลิว
เก้าอี้ปลิว
นั่งเจ็บเก้าอี้
ฝาปลิวหายไปกับผาแล้ว
เขาไอ้เที่ยงมันร้าย เราไปเราไปดูหาอะไรกินข้างล่างกันครับตรงไหน ผ่านตรงไหนก็ไม่ว่ากันไปหาที่อาบน้ำด้วยเพราะว่า เนื่องจากลมแรงแล้วก็จอด รถเปิดรถเข้าเข้าออกก็ฝุ่นเต็มรถอยู่ดีลงข้างล่างก่อนดีกว่า
โอเค
โอ้ยลมเย็นมากเลยครับตอนนี้อยู่ที่ อะไรอ่ะกังหันกังหันลม
กังหันลม
ของ
จุดชมวิวกังหันลม
การไฟฟ้านี่เขาผลิตกระแสไฟฟ้า มีจักรยานให้เช่า
คนละสี่สิบ
รถสี่สิบ
แล้วก็มีรถกอล์ฟสามสิบนาที สองร้อยบาท ระวังจักรยาน
เห็นน้ำแล้วอยากกิน ปลาหมึกลวกที่
มากันได้ จักรยานสี่สิบนะ รถกอล์ฟ สองร้อยสามสิบนาที โอเค เดี๋ยวเราไปหา
เดี๋ยวเราไปกันต่อ
เราไปหาข้าวกิน
ครับ
Not a single day goes by. You ain't running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you. And I'm torn cause I'm hella frustrated. I know we had something special, baby. But now the fact is you're gone for good. And I don't know what to Do. I try to stay occupied, I try to put it all aside. I try and try and try and try, still it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me. Do you still think about me, baby, baby? Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are you finally over me? You can tell me the truth. Or do you still love me the way that I still love you? Just the other day I seen you. We caught up for a little while. You told me you were doing just fine, man. It was good to see you smile. Memories running through my head. Feelings coming back, oh yeah. Yeah, and it hurts like hell. You're happy with someone else. I try to stay occupied. I try to put it all aside. I try and try and try and try. Still, it's no use. Don't know what's going on with me, but all I know it's haunting me. I need your love to set me free. Listen to me, oh baby. Do you still think about me, baby, baby? Cause you're on my mind and it's driving me crazy, crazy. Are